สวัสดีค่ะ กลับมา reaction กับเจ๊กแล้วนะคะ วันนี้อย่างเช่นเคยเลย เราจะมา reaction คุณพี่กับยายน้องกันนะคะ กับรายการ Make a List นะคะ เลือกที่ใช่ไลค์ที่ชอบ by The Mall Group นั่นเองนะคะ เราจะดูกันว่ารายการนี้นะคะจะมีโมเมนต์คุณพี่ยายน้องให้เราหวีดให้เราจิ้นกันแค่ไหนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันนะคะ อย่างเช่นเคยเลยคงต้องฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ หรือคอนเทนต์รายการอื่นๆที่เราจะสรรสร้างให้คุณผู้ชมนั่นเองนะคะ หรืออยากเมาท์มอยอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ หรือจะไปที่เพจก็ได้นะคะ เพจนี้เลยนะคะ หรือจะแท็กคุยกันใน Twitter ก็ได้นะคะ แท็กเมาท์มอยกันได้เต็มที่ได้เลยนะคะอ่ะไปดูกันดีกว่านะคะว่ารายการนี้คุณพี่น้องจะมีโมเมนต์ให้เราจิ้นให้เราอวยกันขนาดไหนไปดูกันดีกว่าค่ะ
ต่อจากนี้ไม่ได้เจอกันแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะ ขอบคุณที่ได้เจอกัน
อืม
ก็ที่ผ่านมามันดีมากๆเลย
เดี๋ยวทำไมเปิดรายการมา
เสื้อมันตัวใหญ่
อยู่อย่างเงี้ย
เหมือนเป็นคำพูดเหมือนจากลากันเลย
เห็นนะเห็นนะ
ชอบทุกตรงเลย
ไม่ได้วิน่ารักจังเลยอ่ะวิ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 
Make a list เลือกที่ใช่ไลฟ์ที่ชอบครับ
วิมันต้องมีโมเมนต์แน่เลยใช่ไหม
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
พวกเราสองคน MewGulf ครับผม อี พี นี้เนี่ยเราก็ได้รับช่วงต่อมาจากพี่เก้าสุภัสราครับ ในรายการ Make a List เลือกที่ใช่ไลฟ์ที่ชอบครับผม
ใช่ครับ
ตอนนี้พวกเราสองคนนะครับ อยู่ที่ The Mall Life Store งามวงวาน Live New Life ตอนที่ทีมงานติดต่อเรามาเนี่ย ตื่นเต้นมาก เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราสองคนเนี่ยไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งเลย
ใช่ครับ และที่ The Mall Life Store งามวงวานที่นี่เนี่ย เรียกได้ว่าแบบใหญ่มากๆ feel แบบเหมือนเรามาเดินห้างในเมืองกันเลยครับ
ใช่ ใช่ เพราะว่าเขาเพิ่ง renovate มาใหม่ใหญ่
ใช่ครับ
คุณพี่หล่อจังเลยยายน้องก็น่ารักจัง
มากจริง
กับยังไงครับ
เลย
ชอบตามใจ list หรือตามใจเรา
อืม
ๆก็ตาม list ไหม
เอาพี่ตาม list เหรอ
ต้องตาม list สิ
ถ้าถามผมนะผมตามใจเราดีกว่า
อ่ะตามใจใคร
ยังไง
ผมเป็นคนชอบแบบทำตามเสียงหัวใจเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ยยังไงล่ะครับ
ทำตามเสียงหัวใจบ้าบอลูกฉันก็คือไม่เบาเลยนะคะ
ตามหวานใจมิวกัฟอาจจะเตรียมได้ดิเดี๋ยวเราจะมีโจทย์ให้ทั้งสองคน
ขอดูโจทย์ก่อนละกัน
ใช่
ของผมได้โจทย์ว่ากัฟเลือกชุดให้มิวในหัวข้อแต่งตัวไปฟิตให้สนามลุกเป็นไฟ
ให้สนามลุกเป็นไฟบ้าบอ
จบละจบ เนี่ยไฟลุกยังไงไฟลุก
พี่มิวเป็นคนที่ค่อนข้างหุ่นดี
ค่อนข้าง
ไม่ใช่ค่อนข้าง เรียกว่าหุ่นดีมาก
เราอาจจะต้อง
แค่ค่อนข้าง
ค่ะ
อ่ะหุ่นดีก็ได้ หุ่นดีก็ได้
เลือกดีๆนะ ของผมเป็นมิวเลือกชุดให้กัฟในหัวข้อแต่งตัวไปมีตให้แฟนๆกรี๊ดสลบครับ
อ่ะ
เสื้อผ้า
ก็คือไม่ต้องแต่งแล้วกรี๊ดสลบแน่ๆรอติดตามชมครับว่าจะเป็นยังไงนะผมจะเลือกมาให้เด็ดๆแน่นอน
ว้ายเธอดู ดูคุณพี่อวย หืม
ทำไมเด็ดๆนั้นน่ากลัวนะครับ
เอาแบบ คนละสีกันเลย
บ้าบอที่สุด น่ารักจังเลยอะเธอ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Sport Mall ครับผมเรานะครับจะมาทำการเลือกการแต่งตัวให้พี่มิวกันนะครับว่าจะออกมาเป็นไงไปดูเลยครับผม
เฮ้ยเสียงมันจะดังไปไหมอ่ะคนดูหูแตกแล้วมั้ง
ตอนนี้ครับมิวก็อยู่ในโซนที่เรียกว่า Made in Trend ครับผมก็จะมีแบรนด์เสื้อผ้าของผู้ชายเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวจะลองจัด
หล่อจังเลยอ่ะเนาะ
total look ให้น้องดูตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยแต่อยากได้สีแบบพาสเทลพาสเทลหน่อย
อุ้ยยายน้องกับสีพาสเทลน่ารักแน่เลยเนาะ
โอ้อยู่กันมาค่อนข้างนานในระดับหนึ่งแล้วคิดว่าน่าจะรู้ใจเขานะครับเนี่ยให้ให้พี่มิวใส่ใส่เป็นชุดนี้ได้ไหมครับ
รู้ใจกันแหละไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย
พาสเทล
หนูจะเลือก sport bra ให้คุณพี่ไม่ได้
กับไปช้อปปิ้งนะ
โอ้ผมว่าพี่มิว
ก็ชอบจริงๆนะถ้าถ้ามีเวลาเนี่ยก็จะมาเดินที่ห้างเนี่ยแหละครับผมจะได้แบบหยิบลองหยิบลองหยิบลองอะไรเองเลย
เอวลอยให้พี่มิว
อันนี้กัฟเลือกเหรอ
อุ้ยน่ารักจังเลย
ปกติกับเล่นกีฬาบ้างเหรอ
ปกติผมเป็นคนชอบเตะฟุตบอลอยู่แล้วครับพี่มิว
มุมใส่หมวกเมื่อกี้น่ารักจังเลยเนาะ
ผมจำได้ว่าแต่ก่อนแกจะเป็นคนเล่นรักบี้มั้งครับมันสั้นไปไหมครับอันนี้
สั้นค่ะ
ตัวนี้สวยครับเริ่มอยากได้เองครับ
หนูจะใส่ขาสั้นไม่ได
พี่มิวเขาจะเป็นคนชอบใส่ตามสีมงคลครับวันไหนสีเสื้อเป็นกาลกินีสีอะไรเขาก็จะไม่ใส่เอานี้นะครับเรียบๆอาจจะต้องมีแจ็คเก็ตคลุมหน่อยวันนี้ได้รองเท้าครับเสื้อมีกางเกงแล้วก็มีแจ็คเก็ตครับผม
้ ก็คือเป็น Skechers หมดเลยใช่ไหมเอ่ย
เดทกับน้องไงครับเราอยากแต่งตัวยังไงเมื่อกี้ให้น้องแต่งตัวไงบ้าง
ชอบแต่งตัวธีมเดียวกันเวลาแต่งตัวธีมเดียวกันแบบโทนสีอะไรพวกเนี้ยมันมันจะแบบถ่ายรูปสวยไง
เสื้อคู่ก็บอกเสื้อคู่ใช่ไหม
มา MewGulf ไหมครับ
คำพูดเหรอถ้าเป็นของผมอะจะพูดชอบพูดว่าแบบก็แย่แล้วอะไรเงี้ยเนี่ยพี่มิวอะทำไมทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยนี่ก็แบบไม่ก็แย่แล้วไม่ใช่อะไรเงี้ยกับจะชอบพูดคำว่าเนี่ยแบบจริงไหมครับเนี่ยอะไรเงี้ยเอาให้กับใส่ดีกว่าน่ารักเอาหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาแจ็คเก็ตกับกางเกงยีนผมอยากได้ตัวนี้แต่เป็นไซส์สามสิบสองครับพาเทลสุดแล้วสีขาวแล้วกันเอาสีขาวแล้วกันทุกคนเดี๋ยวลอง
อ่ะน่ารัก
match ดูว่าจะโอเคหรือเปล่าแต่น้องใส่ขึ้นอยู่แล้วแหละนี่น่าจะได้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาเบอร์สี่สิบสามไปให้น้องลองเสร็จแล้วครับกับ Total Look ก็มีรองเท้าอันนี้มีกางเกงเสื้อยืดแล้วก็แจ็คเก็ตครับผมเดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่าถ้าน้องแต่งแล้วจะเป็นยังไงครับทุกคน
taste แฟชั่นคุณบี้คือ high-end มากนะคะดีมาก บ้าบอคอแตก น่ารักจังเลยเธอ
โอ
เสร็จแล้ว
้ พี่มิวช้ามาก
ก็พี่ตั้งใจเลือกให้เราอยู่นี่ไง
ผมนั่งรอตั้งนานแล้วเนี่ย ผมได้กางเกงมาครับแล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตรองเท้าครับผม
ว่าบาปคือยาย
มันจะฮอตไหมเนี่ย
ไม่เอาเสื้อไหม
น้องจับคุณพี่ใส่ขาสั้น
ไม่ห่วง
พี่โชว์บ่อยแล้ว พี่ได้อะไรมาบ้าง
เราจะตายกันไหมถ้าคุณพี่ใส่ขาสั้น
ซิมสัน
ซิลสันก็มีแจ็คเก็ตด้วยนี่ ตอนแรกจะหาสีพาสเทลแต่ว่าไม่ค่อยมีก็เลยเอาสีขาวมาแทนนี่มีกางเกงด้วย
เอากลับบ้านเลย
ก็มีรองเท้าให้มันสีเข้ากับนี่แจ็คเก็ต
แต่คุณพี่เลือกกางเกงขายาวให้น้องนะ
อ่า
อืมว่าบาป อุ้ยน่ารักจังหล่อจังเลย
อืม ตอนนี้ผมก็
น่ารักเนาะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มิวเสร็จยังเนี่ยพี่
ฮะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไหนไหนไหน
คุณพี่ใส่ขาสั้
นี่
นเธอ
เป็นไงครับ
เสื้อมันตัวใหญ่นะ
ใช่พี่
เราจะตายกันไหมอ่ะ
จริงๆอ่ะตอนแรกผมจะให้พี่รูดซิป
เธอไม่ได้เลย ฉันเสียอาการไปแล้ว
ด้วยความที่ของ Skechers เขาจะเป็นแบบ
คุณพี่ใส่ขาสั้นเถอะเธอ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 
แนวสปอร์ตซะส่วนใหญ่อยู่แล้ว พวกชุดอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีความแบบ
ดี ฉันเป็นคนบ้าผู้ชายไปแล้วนะคะล่าสุด
สามารถ mix and match กันได้เป็นชุดอยู่แล้วด้วย
ครับ
พี่มิวให้กี่คะแนนครับ
ให้สิบเต็มเลยครับผม
ดี อุ้ยหล่อมาก
ก็ พยายามหาโทนโทนสีให้อ่อนๆหน่อยครับเพราะว่าปกติเนี่ยกราฟจะเป็นคนที่แบบชอบสีเข้มแบบสีดำอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่ามันหาไม่ค่อยเจอสีพาสเทล
บ้าบอ เดี๋ยวทำไมแจ็คเก็ตที่คุณพี่ใส่เหมือนแบบ
พาสเทลสุดแล้วตอนนี้สีเทาก็เลยแบบเอาสีเทาอ่อนมา
สไตล์แบบซีทรูอย่างนี้เหรอใช่ไหมมันบางมากเลยนะเธอ
อืมเก้าแล้วกัน
เอาอีกหนึ่งคะแนนไปไหนแล้ววะ
ตัดคะแนนเกงหลวม
บอกเขานี่ใส่อะไรผมบอกเขาแล้วสามสิบสอง
ตัดคะแนนเกงหลวมครับ
อ่ะ
อ้าว
<laughs>
น่ารักจังเลยโอ้ยขาคุณพี่ ฉันก็คือกรีดกับผู้ชายใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้าน Smiley House by K House ครับ
ดูเป็นคนบ้าบอเหมือนกันนะ
อยู่ที่ชั้น สอง ของ The Mall Life Store งามวงวานแห่งนี้นั่นเอง พี่ว่าของผมนี่เหมาะกับแบบไหน
เหมาะกับแบบไหนเหรอ
ใช่
เนี่ย earth tone เข้าไหมกับชุดนี้
แต่ชุดนี้ได้อยู่นะ
วันนี้เราลองนี่ไหมแต่งตามสีมงคล
เอาวันนี้วันนี้มาเป็นสายมูเหรอ
ใส่มู
สายมูสายมูปกติก็สายมูอยู่แล้วแหละ <laughs> วันนี้พี่แบบอยากได้เรื่องวาสนากับรู้ไหมว่าสีอะไรวันนี้
อ่า <laughs> ได้ พฤหัสน่าจะ สีน้ำเงิน
เดี๋ยว
สีน้ำเงินเหรอ
ยายน้องรู้ได้วยเหรอว่าสีมงคลวันไหน
น่าจะเป็นสีที่ช่วยเรื่องวาสนาของวันนี้
สีอะไรบ้าง ก็คือคุณพี่สอนมาใช่ไหมเอ่ย
นี่ตัวนี้ผมว่า เหมาะกับพี่มิวมากๆ ตาพี่เลือกให้ผมบ้างดีกว่า
อยากได้เรื่องอะไร
เงินทองแล้วกัน ช่วงนี้ไม่มีตังค์ใช้
จริงหรือเปล่า
จริงจริง
กี้โมหรือเปล่า
จริง
ไม่ค่อยได้ซื้อของไม่ใช่เหรอ
ช่วงนี้ช็อต
อ๋อช่วงนี้ช็อต
แม่เก็บหมด แม่เก็บหมด
แม่
ไม่เก็บชอบสีอะไรถ้าเลือกดี
แม่เก็บหมด
ถ้าจำไม่ผิดน่าสีชมพู
นี่เรามีนี้ เนี่ยน่ารักไหม
อุ้ยน่ารักจังเลยสีชมพูน่ารัก
กับรู้ปะเนี่ยว่านี่เป็นคอลเลกชันอะไร
คอลเลกชันอะไรพี่
เป็นคอลเลกชัน Autumn Winter สองพันยี่สิบ ครับผมก็จะชื่อว่า How to Help จะเห็นว่านี่เป็นคอลเลกชัน Heart น้องหมาจะมีรูปหัวใจ
อืม
น้องหมาน่ารักเนาะ
ด้วยถ้าทุกคนเนี่ย ซื้อภายในเดือนกันยายนนี้ก็จะมีส่วนในการช่วยสนับสนุนในการบริจาคให้กับมูลนิธิผ่าตัดโรคหัวใจด้วยครับผม
อ่ะเสื้อคู่หนึ่ง
กลับรู้เปล่าฝันใจทุกคนเนี่ยเขาอยากให้เรามาทำ vlog ด้วยกันโอ้ยทางเดอะมอลล์น่ารักมากก็เลยชวนเรามาทั้งสองคนเนี่ยมาถ่าย vlog ในเดอะมอลล์
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยก็มี
อันเดอร์มอคือน่ารักเนาะ
แฟนๆเขาเข้าไปทวิต
อืม
ที่เพจของเดอะมอลล์ว่าแบบเอ้ยมีคำถามอะไรที่อยากให้เราตอบบ้าง
อ่า
เรามาตอบกันไหม
ได้พี่นี่เรามาตอบคำถามของ Interfans กันดีกว่าครับ
มา
In future work would น้องมิว
อ่ะมือครับมือคุณพี่ดิฉันเห็นนะคะ
invite น้องกัฟ to work with him
เอาถ้าถ้าถ้าเป็นกัปอะ
ถ้าของผมเหรอ Of course ครับผม
ของพี่ก็ of course เหมือนกันเอาข้อนี้แล้วกัน
มุมมุมถ่ายดีจังเลยเนาะ
After daily tiring routine,
love I love
what is your recharging method? I mean, do they need someone who can make their all tiredness gone?
อืม
ของกัฟเป็นไรเวลาเหนื่อย
ผมว่า sleeping ครับ
ๆใช่ไหมดีสุดใช่ไหม
ใช่ ผม ว่า
I think too, sleeping is the best method.
ข้อต่อไป
แต่อุ๊ยเธอดู
ชอบอะไรในตัวอีกฝ่าย
ชอบทุกตรงเลยได้ไหม
ทุกตรงเหรอครับ
ใช่ครับ
งั้นผมก็ชอบทุกตรงเหมือนกันครับ
ทำไมลอกครับ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่เห็นอีกฝั่งอีกต่อไป อยากจะพูดอะไรกับอีกฝั่งครั้งสุดท้าย
โอ้ทำไมคำถามดราม่าจังเลยอะไม่ตอบได้ไหม
อ๋ออันนี้คือคำถามจากคำถามนี้ใช่ไหมตอนที่เปิด
อ่ะเราลองตอบก่อนเราลองตอบก่อน
รายการมา
อยากให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆ ตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองฝันเอาไว้ แล้วก็อยากให้พี่ประสบความสำเร็จครับ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้พบกันใหม่
ดูสายตา
แล้วของพี่อ่ะ
เธอสายตาเธอคือทะลุเฟซชิลออกมาเลยว่า
พี่จะบอกว่าขอบคุณที่ได้เจอกัน
อืม
ก็ที่ผ่านมามันดีมากๆเลยต่อจากนี้ไม่ได้เจอกันแล้วก็
อืม ว่าเป็นห่วงกันน่ะเนาะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
อืม
พี่คงไม่ได้อยู่มาดูแลด้วยแล้ว
อย่าว่าอีฉันนะดิฉันดิฉันไม่ชอบให้
อยากจะให้เราประสบความสำเร็จเหมือนกันถ้ามีโอกาสก็
คุณพี่น้องตอบคำถามแบบนี้อ่ะ
มาทำงานกันใหม่
ได้ครับผม
ก็รู้แหละว่าสักวันหนึ่งมันต้องแบบมีเส้นทางของคุณพี่ไก่น้องมันอาจจะไม่ใช่เส้นทางเดียวกันก็ได้หรือจะเป็นเส้นทางเดียวกันก็ได้แต่มันก็เหมือนเป็นการแบบย้ำซ้ำย้ำเติม
มีคำถามครับช้อยที่หนึ่ง สีม่วงช้อยที่สองสีเทา
ใดๆที่
ทะเลนะครับหนึ่ง
เราไม่ชอบ
หนึ่งสองสาม
อ่ะใจตรงกันนะคะ
เที่ยวไทยหรือต่างประเทศหนึ่งสองสามถ้าให้สั่งกะเพราเลือกไข่ดาวสุกหรือไข่ดาวไม่สุกถ้าขอพรได้หนึ่งข้อครับระหว่างความรักหรือความรวย
โอ้ยทำไงดีนะ
ยากเหมือนกันนะยากยากยากอยู่ยากอยู่อ่ะงั้นผมเอานี้ผมเอาความรัก
ยากจังใช่ไหม
เพราะว่ารวยเดี๋ยวทำงานเอา
ผมตอบความรักครับผมรู้สึกว่าคนที่เหมาะสมกับเราอ่ะหายาก
จริงแต่คุณพี่ก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอคะ
ถ้าโดนแย่งผ้าห่มข้อที่หนึ่งไปดึงผ้ากลับข้อที่สองไปกอดคนที่ดึง
อ่ะ แซวไปหนึ่ง
ผมต้องถามก่อนว่าใครเป็นคนดึง
ถ้าเราด้วยกันถ้าโดนดึงผ้าห่มเราจะดึงกลับหรือไปกอดหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่คุณพี่
สองอันเลย <laughs> พี่โกงวะ
ได้ยังไงเนี่ย
คุณพี่ขี้โกงอ่ะ
ผมตอบข้อเดียว
แล้วก็ดึงผ้ามาด้วยแล้วก็กอดด้วยไง
อ๋อ
อืม
โอเคงั้นผมตอบสองข้อ
บ้าจริง
ให้เลือกระหว่างหนึ่งกอดสองหอมแก้มเลือกอะไร
พี่มิวเคยบอกผมว่าแบบ เวลากอดเนี่ยเราสามารถรับรู้ความรู้สึกของอีกฝั่งได้ว่าแบบเขารู้สึกนึกคิดอะไรยังไงอยู่รู้สึกยังไง
คุณพี่ก็เลยกอดตลอดเวลา
ใช่ บางคนมันมีอะไรไม่ไม่ไม่ค่อยพูดไง
ว่าสั้น
นิสัยไม่ดีนะ
มีปัญหาอะไรแบบอันนี้ใส่ไม่ดี
พูดน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เออมีอะไรแบบชอบเก็บไว้ไม่ยอมเล่าสักที
อย่าทำนะพี่วันหลังอย่าทำนะ
เออพี่ไม่ทำหรอกปกติอะ
นี่น้องแอบติงพี่นะอืม
ปกติพี่อะไรมีอะไรบอกหมดแหละ มีใครก็ไม่รู้ชอบไม่ยอมบอกต้องคอยถาม
คนนู้นมานะ
เออชื่ออะไรก็ไม่รู้ชื่อไอ้กุ๊บหรือว่าอะไรไม่รู้
ไอ้กูไอ้
ไอ้กุ๊บ
ไอ้กุ๊บไอ้กุ๊บใช่ไหม
กู
สรุปคะแนนครับทั้งหมดห้าข้อตรงกันสี่ข้อ
โอ้
น่ารักจังเลยเนาะ
มาเดี๋ยวเรามาดูคำถามเพิ่มดีกว่าพี่ครับเห็นว่าเราสองคนอ่ะชอบทำอาหารแล้วถ้าครั้งหน้าได้ทำกันอีกอยากจะทำ
ทำอะไร
อยากทำเมนูอะไร
อ๋อ
เดี๋ยว
เมื่อกี้พี่บอกว่าถ้าเกิดครั้งหน้าได้ทำกันอีกทำอะไร
จังหวะคือโบบามากทำอะไร
ทำอาหารใช่ไหม
อยากทำอย่างอื่นก็ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเธอ
แล้วก็
จะจับพุงกันออกอะไรกันแบบนี้ไม่ได
อยากทำเมนูเครื่องดื่มอะไร กราฟจะทำอะไรเมนูอาหาร
้
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
ถ้าของพี่พี่ทำนี่แล้วกันส้มตำ อยากทำให้น้องทาน เครื่องดื่มเหรอครับ
ที่พี่มิวชอบเอาเป็น
จับมือ
น้ำเปล่า
ชาชาเขียว
กันได้ๆ
น้ำเปล่า
ชาเขียวชาเขียว
ทำมิลเชคแล้วกันมิลเชคช็อกโกแลตถามมิวว่ารู้จักกุ๊บไหม
โอ้ย มันดีจังเลยเนาะนั่งจับมือกัน
ถามกัฟว่ารู้จักมิกไหมกัฟรู้จักมิกไหม
เคยนะผมเคยเห็นมันผ่านอยู่มีแบบพี่พี่แฟนคลับแท็กอะไรมา ผมผมต้องทำให้ดูได้ไหมครับต้องเป็นมิกให้ดูไหม
ขำจริง นะคะ
ทำไมเราดูอยากเป็นนะ <laughs> อยากอยากทำเงี้ยเหรอ
อยู่อย่างเงี้ย เห็นนะเห็นนะ เห็นมิกเต้นอยู่
น่ารัก
แล้วรู้จักกลุ่มไหมครับ
รู้จักครับผม
เป็นไงครับ
กูเขาแบบชอบดึงหน้า
อืม
เขาแบบทำขิงขิงใช่ไหม
นิดนึง
เป็นร่างขิงเหรอ
รังขิง ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างครับผมหวานใจทุกคนกับ
ยีน้องน่ารักจังเลยเนาะ
Make a List ใน อี พี นี้ครับที่เราสองคนเนี่ยอยู่ที่ The Mall Life Store งามวงวานครับผม
เดี๋ยวจบแล้วเหรอถามจริง โอ้ยจะจบแล้วจริงด้วย
แต่ที่ไม่พูดไม่ได้เลย
อะไร
มันสั้นมากเล
The Mall ที่นี่ครับผม
ย
ใช่
หลังจากรีโนเวทมาเป็นไงบ้างครับ
โหคือบอกเลยว่ารีโนเวทใหม่อ่ะน่าเดินมากทุกคนก็จะมีความพรีเมียมมากขึ้น
ใช่
ก็อยากจะเชิญทุกคนเข้ามาเดินที่นี่นะครับผม
และพี่ๆหวานใจคนไหนนะครับที่ดู Make a List อี พี นี้เนี่ยและคิดถึงพวกเราสองคนเนี่ยก็อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเราสองคนด้วยนะครับแล้วก็สามารถติดตาม Make a List ได้ทาง
ได้เลยค่ะ
Facebook IG The Mall Thailand นะครับผมหรือว่าใน YouTube The Mall Group ก็ไปกด Subscribe กันได้นะครับ
คราวหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะครับทุกคน
ครับผม
นี้เราก็สองคนขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บายบา ย น่ารักจังเลยอ่ะ คลิปสั้นๆแต่น่ารักมากเนาะ
Make a List เลือกที่ใช่ไลฟ์ที่ชอบครับ
อ่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรายการ Make a List นะคะ by The Mall Group นั่นเองเรียกว่า happy เนาะนะคะ มี moment ให้เราเสพให้เราอวยคุณพี่น้องตลอดเวลาตลอดคลิปตลอดรายการเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่อยากดูรายการนี้นะคะ ในส่วนของคุณพี่น้องดูซ้ำอีกนะคะ หรือว่าจะดูของศิลปินนะคะ ดารานักแสดงท่านอื่นก็ดูได้ที่อ่า YouTube ช่อง Channel ของ The Mall Group ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ใน description ข้างล่างให้นะคะ แล้วก็ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งช่องของเจด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์อื่นๆนะคะ เพื่อมอบความสุขให้กับทุกคนนั่นเองนะคะ หรืออยากเมาท์มอยอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลย หรือจะไปที่เพจก็ได้เพจนี้ได้เลยนะคะ หรือจะแท็กเมาท์มอยกันใน Twitter ก็ได้นะคะ เมาท์มอยกันได้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ สำหรับคอนเทนต์ของคุณพี่น้องนะคะ ที่เราจะมา reaction แบบนี้อีกนะคะ เจ๊จะพยายามเรียกว่า อ่าปล่อยออกมาบ่อยๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ช่องของเรามีการทำ reaction ซีรีส์ถึง ห้า ห้า เรื่องกันเลยทีเดียวนะคะ มันทำให้เรียกว่าเวลาในการทำงานหรือเวลาในการปล่อยคลิปคุณพี่น้องมันก็เลยอ่าเรียกว่าน้อยลงนะคะ แต่ก็ยังทำอยู่แล้วยังรักคุณพี่น้องเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าคอนเทนต์ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเรียกว่าออกมาเยอะมากๆซีรีส์วายตอนนี้คือทยอยปล่อยออกมาเยอะมากๆนะคะ เราก็พยายามตามเก็บตัวซีรีส์ด้วยตามเก็บคลิปของคุณพี่ยายน้องด้วยนะคะ คลังคุณคลิปคุณพี่ยายน้องคือตอนนี้แน่นมากๆนะคะ จะเรียกว่าทยอยปล่อยออกไปเนาะค่ะก็เรียกว่ากดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะคะ เราจะพยายามปล่อยออกไปเรื่อยๆ จะมีคอนเทนต์ให้ดูทุกๆวัน จะพยายามปล่อยทุกๆวันนั่นเองนะคะ วันนี้สนุกสนาน happy กันเนาะอ่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ